คลิปนี้ไม่อยากให้ทุกคนพลาดเลยนะคะ อยากดูให้จบค่ะทุกคน มาค่ะ สวัสดีเช้าวันเสาร์ค่ะ เริ่มต้นการเดินทางนะคะ นี่เดินทางออกจากพังงาประมาณอ่า แปดโมงเช้านะคะ ทุกคนนะคะ ตอนนี้พักอยู่พังงา ตอนนี้เราจะเดินทางไปอ่ะวัดบางโทงซึ่งอยู่ติดกับกระบี่ค่ะทุกคนนะ อันนี้คือคลิประหว่างทางคือสวยมากนะคะ แค่แค่บรรยากาศข้างทางนี่ก็คือสวยคุ้มค่ากับการมาแล้วค่ะทุกคน แล้วเอามาถึงวัดนะคะ ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงห้าสิบนาทีนะคะ จากพังงาเขาหลักนะคะ เขาหลักพังงามาถึง วัดบางโทงนะคะ กระบี่นะคะ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงเกือบห้าสิบนาทีนะคะ ทุกคนก็ มาทางเขานะคะ ทุกคนเขาหลักแล้วก็ข้ามเขามาทุกคนเนาะบรรยากาศคือดีมากมาถึงก็คือ มาสักการะหลวงปู่ หลวงปู่ทวดเนาะทุกคนเนาะนี่ค่ะหลวงปู่ทวดแบบตระหง่าเลยนะคะ ก็คือกราบนมัสการก่อนนะคะ ทุกคนนี่เลยนะคะ เป็นภาพที่อ่ะนี่เข้าไปสักการะก่อนค่ะ องค์ใหญ่องค์แบบ ใหญ่มากค่ะทุกคน ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะได้มานะคะ ทุกคนเพราะว่าไม่ได้รู้จักวัดนี้เลย แต่ค่าเจ้าของรีสอร์ทเขาแนะนำเราให้มานะคะอันนี้ก็คือบรรยากาศข้างนอกก่อนที่จะเข้าไปนะคะ ทุกคนคือสวยสวยมากเป็นสีทองแบบนี้เลย ทุกคนนี่ก็คือบรรยากาศข้างนอกนะก่อนที่จะเข้าไปคือเราจอดรถตรงนี้แล้วเราก็เดินเข้าไปค่ะ ทุกคนนี่ เราเดินเข้าไปนะคะ จะบอกว่าอ่าคนไทยก็คือ ฟรีนะคะ แต่ถ้าชาวต่างชาติหาห้าสิบบาทค่ะ เป็นค่าบำรุงนะคะ ทุกคนเป็นค่าบำรุงนะคะ นี่ทุกคนคือสวยมากข้างหน้านะคะ จะมีอ่าคุณบริการเก็บเขาบอกว่าเออเรามีชาวต่างชาติมาก็คือห้าสิบบาทนะคะ คนไทยก็คือฟรีค่ะนะคะ คุณลุงใจดีมากๆเลยนะคะ ก็บอกว่าโอเคค่ะ ตอนแรกก็ไม่รู้นะคะทุกคนนี่คือตอนเข้าไปนะคะ ทุกคน นี่เลยทุกคนสวยมากแบบสีทองมากเป็นพระบรมมหาเจดีย์นะคะบรมสารีริกธาตุเนาะนี่ก็ ไม่ได้รู้ประวัติมากมายนะคะ ทุกคนแต่นี่ก็คือเป็นวัดที่แบบสวยอลังการมากตั้งแต่เห็นเลยค่ะ ทุกคนก็เพิ่งแบบมาครั้งแรกก็ไม่คิดว่าจะได้มาแต่คือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ ที่ได้มีโอกาสมานะคะเนี่ยใครแวะมากระบี่ก็มือมาวัดบางโทงได้นะคะ ทุกคน นี่คือสวยจริงค่ะเป็ดพาบรรยากาศมาฝากค่ะทุกคนเนี่ยบรรยากาศรอบนอกนะนี่ยังไม่ได้เข้าไปข้างในนะคะ อันนี้คือเป็นบรรยากาศรอบนอกมีพระพุทธรูปล้อมรอบเลยค่ะ ทุกคนนี่ค่ะเรากำลังจะเข้าไปข้างในแล้วค่ะ ทุกคนคือ ทุกคนดูสิอลังการมากนี่จะบอกว่ามาเจอของจริงแล้วคือสวยจริง ๆ ค่ะ เนี่ยสวยมากเราไม่คิดว่าเออจะได้มาเนาะไม่ได้ตั้งใจจะได้มานะคะ ทุกคนเพราะว่าไม่รู้จักจริงๆไม่ได้ไม่ได้ search หาเพราะว่าก่อนที่จะมาเราถึงถึงได้ดูว่าโอ้โหน่ามาก็เลยตัดสินใจมานะคะ ระหว่างรอนี่ทุกคนข้างในสวยมาก แบบไม่รู้จะอธิบายแบบไหนค่ะ ทุกคนดูภาพเอาค่ะ สวยเกินคำบรรยายอ่ะบรรยายไม่ถูกเลยทุกคนดูสิ คือแบบอือหือ ฉันก็เพิ่งเคยเห็นความอลังการนะคะทุกคนดูดิ อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะทุกคนนี่ก็ไม่ไม่อยากพูดแบบกลัวจะพูดผิดเนาะมันแบบ เนี่ย สถาปัตยกรรมเหรอนี่ก็ไม่แน่ใจว่าพูดคำว่าอะไรที่มันสวยจริงๆแบบละลานตางดงามอร่ามไปทั้งแบบ ดูสิข้างในเนี่ยค่ะบรรยากาศข้างในทุกคนดู นี่จะบอกว่าตั้งแต่แบบ ให้ดูแบบนี้เลย คือแบบเกินคำบรรยายค่ะสวยมากคุ้มค่ามากนะคะที่มาเนาะ เนี่ยค่ะทุกคนบรรยากาศ วันนี้ก็เป็นวันพระด้วยนะคะทุกคนก็คือเขามาห่มผ้าพระธาตุนะคะก็ได้มีโอกาสนะคะไปร่วมนะคะ ได้ห่มผ้าพระธาตุด้วยค่ะทุกคนนี่ก็เดินอ้อมนะคะทุกคน มีการห่มผ้าพระธาตุนะคะทุกคนนี่ค่ะเก็บภาพบรรยากาศนะคะทุกคนนะคะชมคือแบบ คือโชคดีรู้สึกว่าแบบโอ้ฉันโชคดีมากที่ได้มานี่ทุกคน นี่ค่ะ บรรยากาศนะคะคือห่มผ้าพระธาตุเนาะได้มีโอกาสสักครั้งค่ะทุกคนแล้วก็มีการเขียนชื่อบนอ่า ผ้าผ้าด้วยนะคะแล้วก็หลังจากนั้นนี่ก็ออกมาข้างนอกค่ะแล้วก็มาถ่ายรูปเพิ่มอีกนะคะตรงนี้ก็ถ่ายทั้งรูปอ่าทั้งภาพนิ่งแล้วก็รูปภาพแล้วข้างนอกตรงนี้ก็จะเป็นแบบ เป็นแบบเนี้ยทุกคนนี่ก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นแบบสีน้ำเงินอะเป็นเหมือน แต่ตรงนั้นคือยังไม่ได้ไปนะคะทุกคน แล้วออกมาข้างนอกก็คือมาถ่ายรูปข้างนอกนิดนึงค่ะทุกคนอันนี้คือบรรยากาศข้างนอกแล้วนะคะมีแบบนักท่องเที่ยวทยอยมาแล้วค่ะอันนี้ประมาณสิบโมง สิบเอ็ดโมงจะเที่ยงแล้วค่ะทุกคนเราก็ออกนะคะนี่ก็ไปกราบพระกราบลานะคะแล้วก็สมาธิประมาณห้านาทีค่ะแล้วก็ เดินทางกลับค่ะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจกดคอมเมนต์กดถูกใจให้นีด้วยนะคะขอบคุณค่ะติดตามคลิปหน้า